ว่าต้องต้องสอบอะไรเงี้ยต้องสอบลงกองอะไรเงี้ยเพิ่งผ่านอ่าเพิ่งเพิ่งจบบล็อกเด็กมา
ค่ะ อืม บล็อกเด็กหมายความว่า
บล็อกบล็อกเด็ก หมายถึงว่าอ่าเรียนเกี่ยวกับเด็กเพิ่งเสร็จตอนนี้จะไปเรียนเกี่ยวกับอย่างอื่นแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ บล็อก อ๋อค่ะไอ้ไอ้ที่บอกว่าไปลาวเช้าราวเช้านี่ก็คือเสร็จยังคะ
ใช่ใช่ ครับ เสร็จแล้ว
อ๋อไม่ต้องไป
ก็จริงๆมันต้องลาตลอดแหละแต่บังเอิญว่าพออยู่ปีห้ามันก็จะมีช่วงชีวิตที่สบายหน่อยอย่างเช่นสามเดือนนี้อย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ อืม
ก็ไม่มีลาวไม่มีลาวสามเดือนก็สบายก็คือเสาร์อาทิตย์ก็รับงานได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าถึง feedback หลังจากจบคอนเสิร์ต Seven Wonder ก่อนเป็นไงบ้างคะ
feedback ดีมากครับ feedback ดีมากก็คือแฟนๆที่ไปดูทุกคนก็บอกว่าสนุกนะครับสนุกแล้วก็มีอะไรเซอร์ไพรส์มากมายหลายอย่างเลยเซอร์ไพรส์เยอะแยะเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งในสคริปต์และนอกสคริปต์แล้วก็เซอร์ไพรส์กันเต็มไปหมดเลย
เออ ค่ะ
ครับ
รวมไปถึงช็อตแก๊งอสรพิษด้วยเนาะ
แก๊งอสรพิษด้วยใช่ครับก็มีด้วยเป็นเป็นเป็นหนึ่งในใน part ในคอนเสิร์ตด้วย
ค่ะ
ที่แบบว่ามา ให้ซีนพวกเราอยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยที่แบบว่าไม่ได้รวมตัวกันนานแล้วอะไรเงี้ยครับอืม
อืมค่ะก็จิกกัดแซวกันไป
ธรรมดาครับตามภาษาคนมันรักกัน
อืม <laughs> แต่ว่าที่คือฮาหนึ่งก็เซเว่นวันเออไม่ใช่สิ Wonder Girl หรืออะไร
วันเดอร์เกย์
Wonder Gay
วันเดอร์เกย์
คือ
ก็เป็นการแต่งหญิงครั้งแรกนะครับของพวกเราทั้งห้าคนนะครับคือได้ได้โดนมาทำโทษห้าคนอีกสองคนพี่โน่กับแกงส้มเนี่ยรอด
ทำไมรอดดักงง
คือตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราแต่งกันเจ็ดคนเนี่ยมันคงจะดีกว่าถูกไหมฮะแต่ถ้าพอแต่งเจ็ดคนปุ๊บเดี๋ยวเวทีจะโล่งคนที่โชว์ก่อนหน้านั้นก็คือ
ค่ะ อ๋อคือคิว
อ่า
อ๋อ
คนที่โชว์ก่อนหน้านั้นก็เลยจะต้องให้
รอดไป
เออให้รอดไปอ่ะโชว์โชว์ก่อนและโชว์หลังเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวทีว่าง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยรอดไปอ่ะเหลือห้าคนพอ
แล้วตอนแรกที่รู้ว่าต้องแบบมีซีนนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ตอนแรกก็ตกใจว่า
พี่กันกับพี่ฮันนี่เครียด
เอา